อัน
ประสบการณ์ขนหัวลุก
ไปเอิ้นอันลุงต้นมาให้แหน่ เนี่ย มีมาให้แหน่ มาเบิ่ง
สวัสดี
ซอยกันดูๆ
ตอนดึก
บัดนี้พอพวกอ้ายมาปุ๊บ มันเสียบัดนี้
ยามค่ำคืน ว่าจั่งใดก่อ
ฮะ
ว่าจั่งใดก่อ
มันเป็นลูก ลูกส่ำนี้ล่ะ
เออ มื้อนี้วันพระเด้
แม่น มันบินมาสามดวง มันมาลงไอ้นู้น
เนี่ย
ลงมับ แล้วก็บินไปลงหั่นเนาะ ยายเนาะ
อยู่กลางทุ่งอะ
เออ ถามยายทิน
เออ ยายทินว่าจั่งใด แต่เกิดมาจักปีแล้วบ่เคยพ้อ
70 80 ปีละ
มันเป็นจั่งใด
มันเป็นลูกซ้ำเนี่ย
เออ
วืด เอาวืด วืดไปฮอดหั้นมิด บัดกลับคืนมา วืดไปทางนั้นมิด กลับคืนมาอีกไปทางนั้น
เออ ส่วนมากมันสิลงทุ่งนาแหม มันสิมาลงแบบไฮ่นาเนี่ย
มื้อนี้วันพระ
นั่นแหละ
จักค่ำมื้อนี่ แรม 8 หรือ 15
จนเราได้ไปนำหาบอกให้โทร
ผู้เฒ่า 70 กว่าปี เอาบ่เคยพ้อ อีพ่ออีแม่อยู่กลางทุ่ง
บ่ได้ตัวเด้
บอกกูกะมีแต่ว่าย้าน จักว่าย้านอีหยัง กูก็บ่ย้านเด้ล่ะ
ปุ๊ก มึงถ่ายคลิปไว้เนี่ยบ่นะ บ่กล้าถ่ายแล้วล่ะ ก็ย้านเนาะ
ให้ว่านี่ มืดได้คือดิ
บรรยากาศมันเป็น
เออ บัดนี้ตึงเฮา
ไปกินกบกูได้เงียบเลยสิ
บ่มีคนอยู่นำนี่ เออ เออ อยู่กลางทุ่งนะครับ มันมีดวงไฟประหลาดขึ้นมา จักดวงกะยาย
สอง สาม
สองหรือสาม
ทีแรกสามดวง
สาม สาม
บัดนี้เห็น บัดนี้ดวงหนึ่งหาย เห็นสองดวง
เออ
ดวงหนึ่งลุงต้น ดวงหนึ่ง
ขณะนี้เป็นเวลาจักทุ่มกว่า สิ 5 ทุ่มแล้วมั้งนี่
ห่วย จนข่อยสินอน
บักบินมันเห็นแต่ 2 ทุ่มมันมา วนไปวนมาอยู่เนี่ย
บ่ ที่แรกก็ว่าแม่นโดรน บ่แม่นนะ
บ่ บ่แม่น บ่แม่นโดรน
เพราะว่า เดี๋ยว เพราะว่าอยู่นี่มันก็มีน้ำ
แม่นครับ
อยู่ไฮ่นา
กินกบกินเขียด
อ้าว กิน กันสิฮู้ก็ฮู้แจ้งๆ
แม่น เออ
อยู่นี่ก็มีน้ำนะ ที่แรกผมก็ว่ามันไฟหมอลำ มันบ่แม่นนี่ <laughs> บัดนี้พอได้คนออกมาหลาย เริ่ม เนี่ย บ่มีแล้วเนาะ แต่ว่าเว้าไปเว้ามาก็ขนคิงลุก
เราบางคนที่ลงข่อยสิไปปลุกยายมาอยู่เนาะเราอยู่ในห้อง
เออ
ข่อยย่างไปปลุกเราอยู่ในห้องเนาะ เราออกมาเบิ่งเราก็เห็นนำข่อยดีๆเนาะ
น้องเอาไป
ฮะ
ส่วงเลยว่ะ
เซาส่วงเลยนะว่า เที่ยงทีวีเลยว่ะ โอ้ ลุงต้น โอ้
ของแท้ เจอของแท้แล้ว
เจอแล้ว
เจอแท้แท้อีหลี
ตอนเราอยู่นี่ว่าจะปี โอ้ย บ่พอจักเทื่อ
หมาก็หอนอยู่
หัวตะพอดนี่แหละ
เอ้า กูบ่เคยเห็นแบบนี้เทื่อ กูว่าได้ยินแต่เขาว่าอยู่ในโทรวิทยุซั่นเด้ มันโองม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 า แล้วมันก็หายไป โองมงมงมา เขาว่าเนี่ยน่ะ เขานำแสงมัน สิไปฮอดก็บ่ฮอดจักเทื่อว่าน่ะ ก็สิแม่นจั่งแบบอันนี้ดอกเนี่ย ว่าจั่งซี้ดอก กูก็บ่ย้านเด้อล่ะ กูขนคิงบ่ลุกซ้ำ
โอ้ย
บ่ย้านอยู่ แต่บอกให้โทรเอิ้นลุงต้นคือเก่า
ทางนี้ขนคิงลุก <laughs> ประสบการณ์